สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจาก อีซูซุประกิตมอเตอร์บ้านโป่งนะครับวันนี้ก็ได้นำรถนะครับเป็นตัวอีซูซุนะครับไฮแลนเดอร์นะครับรุ่น LDA นะครับราคา 730,000 บาทนะฮะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมเนาะนะครับวันนี้นะครับมาพร้อมกับชุดแต่งนะฮะซึ่งชุดแต่งชุดนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรียกว่าเป็นร่างทรงของตัว Transformer นะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีสกู๊ปหน้าแล้วก็พร้อมทั้งล้อแม็กเข้ามาด้วยนะครับตัวนี้เนี่ย โปรนะครับที่เราจัดตอนนี้ดาวเริ่มต้นที่ 19,000 บาทนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวนะครับครอบไฟหน้านะครับครอบไฟหน้านะครับทีนี้เรามาต่อกันด้วยกันแข้งนะครับที่ใส่ให้ลูกค้าเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับเป็นวัสดุ ABS นะครับเป็นงานเข้ารูปนะครับเกรดมาตรฐาน OEM นะครับตัวนี้เรามีรับประกันให้ด้วยนะครับ warranty ให้ด้วยนะครับ1ปีนะครับเป็นงานที่คมนะครับแล้วก็เข้ารูปนะครับทำให้ตัวรถนั้นดูบึกบึนขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับทรงออก Transformer นะครับผมตัวนี้นะฮะแล้วก็ตัว หูนะครับหูลากตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นเพื่อความสวยงามนะครับใช้งานไม่ได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นเพื่อความสวยงามแล้วก็ความบึกบึนเนาะนะฮะทีนี้เรามาต่อกันที่ตัวคิ้วล้อนะครับที่ทางเราจัดให้นะครับก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับขนาด6นิ้วนะฮะงานเหมือนกันครับ ABS นะครับเป็นงาน OEM นะฮะเกรดมาตรฐานส่งออกอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับชิ้นงานแต่ละชิ้นที่เรา สรรหาให้ลูกค้าเนี่ยนะครับเป็นชิ้นงานเกรด A นะครับแล้วก็รับประกันได้ว่าไม่มีที่ไหนมีแน่นอนนะครับก็บีก็พยายามนะครับประดิษฐ์ประดอยชุดแต่งตัว Transformer ขึ้นมานะครับติดตั้งไว้ที่ตัว อีซูซุนะครับของเรานะครับณตอนนี้นะฮะกำลังอยู่ในความคิดอยู่นะครับวันนี้ก็แน่นอนครับเกิดขึ้นมาจากจิตวิญญาณแล้วก็ความรักและก็ความหลงใหลในการตกแต่งรถของบีเนาะสำหรับบีนะครับก็มีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่งรถเนี่ยนะครับมามากพอสมควรนะครับลูกค้านะครับถ้าเคยเห็นบีนะครับทางช่อง YouTube นะครับลูกค้าก็จะจำได้ว่าบีเนี่ยนะครับมีประสบการณ์เกี่ยวกับการตกแต่งรถเนี่ยมาไม่ต่ำกว่า 200-300 คันนะครับแล้วก็ในเรื่องของตัวตกแต่ง Transformer เนี่ยนะครับก็เป็นคนคิดค้นนะครับแล้วก็เป็นคนเริ่มต้นนะครับนำชุดแต่งตัวนี้นะครับมาติดตั้งไว้นะครับให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะนะครับทีนี้เรามาดูด้าน
เมอร์นะฮะก็
ตัวคิ้วล้อนะครับ ด้านหลังนะครับคิ้วล้อด้านหลังนะครับก็เหมือนเดิมครับ6นิ้วนะฮะตัวนี้นะครับงานเกรด OEM นะครับเป็นงานเข้ารูปนะครับเห็นไหมครับมันจะเข้ารูปเข้าร่องหมดเลยนะครับตัวนี้นะฮะครอบไฟท้ายนะครับมาต่อกันที่ตัวครอบไฟท้ายนะฮะสวยนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับตัดกับสีรถได้อย่างลงตัวเลยนะครับแล้วก็ตัดสีแดงให้ด้วยนะครับมีคำว่า d-max ให้ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะงานเกรด A นะครับรับประกันได้นะครับว่าไม่มีที่ไหนมีแน่นอนนะครับตัวนี้นะฮะทีนี้เรามาดูกล้องนะฮะรุ่นนี้นะครับ LED นะครับเรามีกล้องมองภาพด้านหลังให้ด้วยนะครับ เป็นกล้องที่มาจากโรงงานเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวผมพาไปชมภายในกันบ้างเนาะนะฮะเดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยครับ พวงมาลัยนะครับเป็นระบบพวงมาลัย multifunction นะครับที่มีปุ่มกดอยู่พวงมาลัยเนาะนะครับก็จะควบคุมใช้งานง่ายนะครับก็สะดวกสบายในเวลาที่เราขับขี่ในเวลาไกลๆนะครับตัวนี้นะฮะหน้าจอนะครับสัมผัสนะครับขนาด 7 นิ้วนะครับตัวนี้นะฮะ ก็ถือได้ว่าโลตัวโอเคเลยนะครับสามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับนี่ก็จะเป็นระบบใช้งานของตัวเกียร์ถอยนะครับเกียร์ถอยนะฮะตัวนี้นะครับเรา standby อยู่นะครับเราก็ดึงนะครับตรงที่คันเกียร์นะครับแล้วก็ดันไปที่เกียร์ถอยเลยนะครับเกียร์ R นะครับตัวกล้องมองภาพนะครับมันก็จะเข้ามาในระบบตัวเกียร์ถอยทันทีก็จะโชว์ภาพนะครับที่จอนะครับทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถมองนะครับมุมด้านหลังได้อย่างชัดเจนเนาะเวลาถอยนะครับนำรถเข้าจอดหรือว่ามองกล้องด้านหลังนะครับก็จะสะดวกสบายหน่อยนะครับตัวนี้นะฮะระบบแอร์นะครับตัวนี้นะฮะก็เป็นระบบแอร์ธรรมดาทั่วไปนั่นเองเนาะนะฮะตัวนี้นะครับแล้วก็ปุ่มนี้ก็เป็นตัวไฟฟ้าหลังเนาะนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวคอนโซลเกียร์นะครับคอนโซลเกียร์เนี่ยนะครับเราให้มาแบบทรงสปอร์ตเลยนะครับแล้วก็มีคิ้วสีเทาให้ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะสีกันที่เราเรียกนั่นเองนะครับตัวคอนโซลตรงกลางนะครับสามารถที่จะวางแก้วน้ำได้สะดวกสบายเลยนะครับแล้วก็ตัวคอนโซลนะครับด้านข้างนะครับก็มีที่เก็บของให้ด้วยนะครับตัวนี้นะฮะ เบาะนะครับเป็นเบาะผ้านะครับปีกเบาะนะครับเป็นทรงสปอร์ตนะครับกระชับนะครับกระชับกับตัวด้านหลังเราเลยทีเดียวนะครับตัวนี้นะฮะคัด แล้วก็สำหรับตัวโปรโมชั่นนะครับของเดือนนี้เนาะนะครับตัว Highlander นะครับ LDA นะครับดาวเริ่มต้นที่ 19,000 บาทนะครับก็จะได้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับที่เราจัดให้ลูกค้านะครับภายในเดือนนี้เท่านั้นนะฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถนะครับ add ไลน์หรือว่า inbox นะครับหรือว่าเข้าไปที่ลิงก์เพจนะครับลิงก์ข้อความนะครับทักไลน์มาหาบีได้นะครับก็เรามาคุยกันเรื่องของการทำสัญญาไฟแนนซ์เนาะนะครับว่าทำยากมากไหมนะครับทำง่ายไหมบีบอกเลยว่าง่ายแน่นอนนะครับไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะครับก็สามารถที่จะออกรถได้นะครับบว่าสิอยู่จังหวัดใดนะครับภาคอีสานภาคใต้ภาคเหนือนะครับได้เบิร์ดนะฮะชลบุรีระยองนะครับได้เบิร์ดนะครับก็ขอให้สอบถาม add ไลน์กันเข้ามาแล้วกันเนาะนะครับสำหรับบีก็ขอทิ้งท้ายเอาไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ติดตามกันด้วยนะครับบีขอลาไปก่อนแล้วพบกันคลิปหน้านะครับกับชุดแต่ง Transformer แบบเต็มนะครับมาครบเลยพร้อมล้อแม็กด้วยนะครับมาทั้งสกู๊ปหน้าด้วยนะครับรับประกันได้ว่ารอโดนใจแน่นอนนะครับสำหรับชุดแต่ง Transformer ของบีนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ